สวัสดีครับ จากร้านบ้านกล้องมอนอ หลังมอนเรศวร การเซตกล้อง V380 Pro เบื้องต้น เราเสียบปลั๊กกล้องให้เรียบร้อย แล้วเข้าไปที่ Wi-Fi ตั้งค่า Wi-Fi มือถือของเรา เลือก Wi-Fi <coughs> ให้เป็น Wi-Fi กล้อง Wi-Fi กล้องจะขึ้นต้นด้วยคำว่า MV แล้วก็ตามด้วยตัวเลข นี่ครับ
เชื่อมต่อฮอตสปอตแล้ว โปรดกลับไปที่แอปเพื่อกำหนดค่าเครือข่ายให้เสร็จสิ้น
พอเราเลือก Hotspot เสร็จแล้ว เราก็มาเข้าที่โปรแกรมกล้อง ที่เราโหลดไปแล้ว พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีให้เราลงทะเบียน การลงทะเบียนก็ลงทะเบียนผ่านอีเมล แต่ถ้าลูกค้าไม่มีอีเมลก็ไม่ต้องเข้าไปที่ทดลองใช้ มุมขวามือ แล้วก็ซ้ายมือล่างเอาไว้คราวหน้า พอเข้ามาถึงหน้าโปรแกรมปุ๊บ เอานิ้วเราวางตรงไหนก็ได้ แล้วก็ปัดลง ดูนะครับ โอเค เลือก
เชื่อมต่อฮอตสปอตแล้ว โปรดกลับไปที่แอปเพื่อกำหนดค่าเครือข่ายให้เสร็จสิ้น
<coughs> เข้าไปที่โปรแกรม เราก็เอานิ้วเราวางตรงไหนก็ได้แล้วก็ปัดลง มันจะขึ้นว่าเพิ่มอุปกรณ์เลย กด อันนี้เข้ามาแล้วครับ เราก็กดลงเล่นดู โอเค เข้าได้ปกติ 2 กล้องนะครับ ข้ามไป วิธีการเซต Wi-Fi เราออกจากตัวนี้ก่อน แล้วไปที่ตั้งค่า เห็นไหมฮะ ที่มันขึ้นต้นว่าเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตอุปกรณ์ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกสถานี Wi-Fi แล้วก็เลือก Wi-Fi ตรงนี้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะโชว์ขึ้นมาว่า <coughs> Wi-Fi ที่เราอยู่ตรงนั้นมีอะไรบ้าง เราก็กดเลือก แล้วก็ confirm ได้เลย ใส่รหัสแล้วก็บันทึก แค่นี้นะครับ เสร็จวิธีการเซตโปรแกรม V380 Pro